ได้แล้ว Shadow Fight 2 ของเราก็อัปเดตมาเป็นเวอร์ชั่น 2.35.0 นะครับผมก็รอตั้งนานนะกว่ามันจะอัปเดตนะฮะ วันนี้นะอยู่ในเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมก็นี่ครับอาวุธตามนี้เลยนะฮะ มันสามารถเล่นด่านใต้ดินได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอเลือกอาวุธนะ ผมชอบอาวุธที่มันแบบเล่นระยะไกลได้อะผมไม่ชอบพวกดาบอะไรแบบนี้นะ มัน ระยะใกล้นะฮะ มันเล่นยากนะฮะเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะฮะ อาวุธนี้ก็ถูกใจผมนะ เดี๋ยวผมจะมาดูเกาะกันนะฮะว่ามีเกาะอะไรบ้างนะ มีหลายอย่างเลยนะฮะ โคตรเยอะนะครับ เรียนแทบไม่หมดเลยนะ ดูดิ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมก็จะพามาดูเลยนะว่า มาเล่นด่านอะไรได้บ้างนะฮะ บอกไปก่อนนะมาเล่นด่านใต้ดินได้นะฮะ เดี๋ยวผมลองกดใต้ดินเลยนะครับ เดี๋ยวลองกดสักแมปสัก ด่านหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งรอหน่อยก่อนนะฮะ ขึ้นแบบนี้นะฮะ กดโอเคไปเลยนะฮะ เนี่ยมันจัดอันดับให้เราเหมือนเราเล่นแบบปกติเลยนะ แม่งโคตรเท่นะฮะ โอเค ซื้อไอเทมก่อนเรียบร้อย อันนี้คือจอยเลสนะฮะ มันจัดอันดับให้เราด้วยนะ เราโกงสุดละทุกคน เดี๋ยวลองอันนี้มันคืออะไรผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะด่านใต้ดินอะ <laughs> นะครับลองกดไฟก่อน แล้วมันขึ้นอะไรแบบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน คืออะไรวะ จัดอันดับอะไรอะ เดี๋ยวกดออกแล้วกันทุกคน เดี๋ยวลองเข้าใหม่นะ เดี๋ยวลองเล่นสตาร์แล้วกันนะครับ อ๋อ เลือกที่มันเป็น enter ไม่สีแดงเหรอ ใช่ไหม นี่ อันนี้สีแดงน่าจะเล่นยังไม่ได้มั้งนะต้องเล่นอันนี้ก่อน โอเค ขึ้นจอแบบนี้ แล้วไงต่อ ฮะ โอเค กดไฟเหรอ ซื้อไอเทมก่อนแล้วกันนะฮะ ซื้อหมดตัวหมดเลย คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ซื้อไปนะฮะ เพื่อชนะกับเขาบ้าง อ๋อ มันต้องดื่มด้วย ผมก็ลืมกด โอ้โห เรียบร้อยแล้ว จะชนะไหมเนี่ย เอ้ย มา รอแป๊บนึงนะฮะ มันก็จะเข้าเล่นให้เรานะครับผม เชโดเล่นได้จริงว่ะ เฮ้ย ยอดนะฮะ โอ้โห แต่ผมกากมากเลย <laughs> มันต้องมีชั้นเชิงนะฮะ การจะสู้กับพวกบอสอะไรแบบนี้นะฮะ ต้องมีชั้นเชิงหน่อย นะครับ โอ้โห โดนทุ่มกระจายนะครับ ชิบหายแล้วทุกคน เดี๋ยว ก็เลือกอาวุธเลือกชุดเกราะมาดีๆนะ เนี่ย โดนอันติเรียบร้อยนะครับ แพ้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะสอนเลยนะ สอนแตกไฟล์นะว่า การเข้าเล่นเวอร์ชันนี้ทำยังไงนะฮะ ไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายอะไร โอ้ย สมองไปหมดแล้วทุกคน
ตอนนี้นะฮะเราเข้ามาอยู่ในแอปแตกไฟล์แล้วนะฮะให้กดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะฮะเป็นไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ แล้วเราจะเห็น Shadow Fight นะครับ to Hack นะครับกดเข้าไปครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กดคำว่าแยกไฟล์ไว้ที่นี่นะครับอันที่2นะครับ นำไปใช้ทั้งหมดไฟล์ทั้งหมดแล้วก็กดแทนที่นะครับรหัสเดี๋ยวใส่ตามผมเลยนะฮะ 1000 นะครับแล้วก็ underscore underscore แล้วก็ sub นะครับมี s ด้วยนะครับ s อันท้ายนะครับแล้วก็รอเลยนะฮะ รอให้มันโหลดก่อนนะครับผม จากนั้นนะฮะมันจะขึ้นในแอปไอ้ Shadow Fight ในหน้านี้เลยนะฮะให้กดติดตั้งนะครับ กดไปเลยติดตั้งโอเค รอสักพักนะครับ มันจะขึ้นให้เราติดตั้งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับ แล้วก็รอนะ เสียงตอนนี้ผมเป็นหวัดนะฮะขออภัยด้วยนะครับ อาจจะแปลก หูไปสักนิดนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่อง SanomTer ช่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะให้ไปลบตัวที่เราโหลดมาก่อนนะครับ เผื่อเรากำลังเล่นในตัว Play Store อยู่อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ข้ามมาเลยผมกดติดตั้งใหม่นะกดเปิดไปเลยนะครับ กดเปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันเข้าอะไรสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะ ให้มันเข้าแบบนี้แล้วก็กดออกเลยนะครับ กดออกเลยนะ แล้วกลับมาหน้าเดิมละกดปัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วให้เราสังเกตไปอยู่ที่user xml นะฮะ เนี่ยปัดทิ้งเลยนะครับ ปัดทิ้งโชว์เลย กดค้างไปที่ user xml นะ กดค้างไปเลยนะครับ แล้วกดคำว่า copy นะครับ ต่อไปก็กดกลับอ่ะต้องคงไม่ต้องสอนนะต่อไปก็กดคำว่า Android นะครับ รูปอ่ะ Android นะ กด data นะครับ data นะครับ ก็เลื่อนหาตัวไฟล์เรานะครับ มันจะเป็นโลโก้ Shadow Fight อยู่นะฮะให้หาเลยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเราไม่เข้าเกมมันจะไม่ขึ้นให้นะครับ เราต้องเข้าเกมก่อนนะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค ครับกดเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่าไฟล์นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไปที่user data นะครับแล้วก็กดวางไปเลยนะครับ วางตรงนี้นะ โอเคมันบอกว่าอะไรเขียนทับไฟล์ให้กดไอ้นำไปใช้กับไฟล์ทั้งหมดแล้วก็กดแทนที่นะครับ โอเคได้ละขั้นตอนต่อไปคือปิดเน็ตแล้วเข้าเกมเลยนะครับปิดโชว์เลยปั๊บโอเคเข้าเกมเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมตัดข้ามไปเลยนะ โอเคไหมโอเคนะ เมื่อเราเข้ามันนี้แล้วนะฮะมันจะขึ้นข้อความโง่ๆมาให้กดโค้ดเลยนะครับ แล้วให้รอแป๊บหนึ่งนะฮะมันจะขึ้นข้อความแบบนี้มานะครับ ให้แม่งออกเลยนะฮะออกไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจมันนะออกไปเลยไม่ต้องกด reload support อะไรไม่ต้องกดเลยนะฮะโอเค ออกจากเกมนี้แล้วก็ปัดทิ้งไปเลยนะเข้าแอปเดิมนะไปนะฮะให้กดคำว่า Android ฮะ Android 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 นะครับกดที่ Data นะครับแล้วให้หาเรื่องข้อมูล Shadow Fight นะฮะ เจอแล้วนะครับ ผมเจอแล้ว แต่ว่า ผมมาพากย์เสียงไง แต่ไม่รู้นี่ไงเจอแล้วนะครับ กดคำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็ user data นะฮะเนี่ยฮะ use แล้วให้เราไปลบไอ้คำว่า user xml hash นะครับเนี่ยข้างๆ user เนี่ยครับ กดลบทิ้งแม่งไปเลย ก็กดใช่นะฮะ ต่อไปนะเห็นอันสุดท้ายปะอันเดียวๆเลยอ่ะกดค้างเลยนะฮะ กดค้างเลย user backup อะไรกดค้างไปเลย เข้าไปที่เปลี่ยนชื่อนะครับ หรือ rename นั่นแหละนะครับแล้วเปลี่ยนตามนี้เลยนะฮะทุกคน ให้ไปลบไอ้ backup ออกแล้วก็ underscore นะแค่นี้แหละฮะ แล้วก็กดตกลงนะครับ ต่อไปนะครับไปเปิด Wi-Fi เน็ตนะไปเร็วๆนะครับ รีบเปิดนะเดี๋ยวผมจะสอนต่อเลยครับ ให้เข้า Play Store ไปเลยนะฮะ โอเค แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วให้พิมพ์ครับ Shadow Fight เลยนะกดไปเลยก็ได้นะครับ เคยคนละ แล้วกดคำว่า Shadow Fight 2 นะครับอันเขียวๆเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นให้อัปเดตนะ ให้ทุกคนเปิดเน็ตแล้วอัปเดตไปเลยนะครับ รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ แล้วกดเปิดเล่นแม่งไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวโหลดเสร็จแล้วเป็นไงไวเปล่าทุกคนอย่างไวอ่ะกดเล่นไปเลยนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวตัดไปตรงนั้นเลยนะเสียเวลาป่ะรอไปสักพักนะครับ มันจะขึ้นโค้ดให้เรากดนะครับ กดโค้ดไปเลยนะครับ แล้วให้รออีกมันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะฮะ สำหรับดาวน์โหลดน่ะมันให้โหลด2ครั้งนะครับ แต่สำหรับผมมันจะ1ครั้งเพราะว่าผมเคยโหลดไปแล้วนะครับ เลยรอบสุดท้ายมันไม่ให้โหลดนะ มันจะให้โหลดแค่นี้นะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ไซส์ประมาณ 488.7 เมกะไบต์นะครับ กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็เข้าไปเล่นตามใจคุณผู้ชมเลยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย ก็หวังว่าทุกคนจะเล่นได้กันนะฮะ จุ๊บๆไปแล้วทุกคน